รีวิวเครื่องเล่นเทปของใหม่นะครับ งานกล่องนะครับ มาพร้อมกล่องเลยนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony Model CFS-E16 ตรงรุ่นกับกล่องนะครับ เป็น Auto Reverse กลับม้วนอัตโนมัติเมื่อม้วนหมดนะฮะแล้วก็ใช้ไฟบ้านเรานะครับ ใช้ไฟบ้านเราเป็นวิทยุแล้วก็เทปหูหิ้วนะครับ เครื่องนี้เสียงดีมากนะครับ กลับม้วนอัตโนมัติเมื่อม้วนหมดแล้วก็มี Auto Stop นะครับ สายไฟตรงรุ่นนะมากับกล่องเลยนะครับ สายไฟใหม่เอี่ยมนะฮะ ซึ่งกล่องก็เป็นตรงรุ่นนะ for Japan Standard นะครับ ซึ่งภายในกล่องก็จะเป็นก็จะมีแค่กล่องกับสายไฟนะฮะ ตัวนี้มีมาแค่นี้นะครับนะฮะมาพร้อมโฟมกล่องเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆเลยมาจากญี่ปุ่นนะครับนะฮะทุกอย่างเลข serial ทุกอย่างยังอยู่ Made in Malaysia นะครับตัวนี้ กล่องยังสภาพใหม่เอี่ยมนะฮะเลข serial เลขบาร์โค้ดทุกอย่างยังอยู่อยู่เลยนะฮะใช้งานเต็มระบบเลยใหม่เอี่ยมนะครับ สายพานใหม่นะครับ ตัวนี้มีแค่ผมแกะออกจากกล่องแล้วก็มาทำไฟบ้านเราให้แล้วก็เปลี่ยนสายพานให้แค่นั้นเองนะครับ อย่างอย่างอื่นก็คือเดิมๆหมดเลยรอยน้อยมาก ตัวนี้สภาพ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบของใหม่เอี่ยมนะพร้อมกล่องนะครับ ซื้อไปพร้อมกล่องคุ้มนะฮะตัวนี้เสียงดีมากนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบวิทยุนะฮะเลื่อนมาขวาสุดจะเป็น เอ เอ็ม สถานะไฟทุกอย่างติดครบนะครับรับได้ทุกคลื่นของบ้านเรา หนึ่งพันหกร้อย กิโลเฮิรตซ์ เอฟ เอ็ม ก็ เก้าสิบสอง หนึ่งสองสาม Channel นี่ถึง หนึ่งร้อยแปด นะครับ อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ เลื่อนมาตรงกลางจะเป็น เอฟ เอ็ม นะฮะ อันนี้เป็นช่องไมค์นะครับ สถานะไฟติดครบ หูฟังเสียงออกปกติระบบสตูดิโอนะฮะ อันนี้ เอฟ เอ็ม นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะ เสียงนี่ดีมากๆนะครับ
เร็วตรงจุดเฉพาะคุณ ไลน์ Official Account เอ็ม อี เอ Connect
ต้นทาง รู้สึกว่ามีใครสักคนมาอยู่ข้างหลังก็เหลียวไปมอง หันไปมองแล้วก็ไม่เห็นใครแต่รู้สึกได้ว่ามีลมเย็นวูบกระทบที่ใบหน้า
เดี๋ยวทดสอบอัดนะฮะอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ กดปุ่มแดงๆนะฮะเป็น record นะฮะ
เหมือนมีใครผ่านแวบไปอย่างนั้นแหละ
เสียงดีเสียงแน่นนะฮะ
ลุงแก้วจับตาดูคนที่จะผ่านมาต่อไป
ตอนนี้ระบบสตูดิโอนะของใหม่นะฮะ ยกกล่องพร้อมกล่องเลยนะครับไม่แกะกล่องนะฮะ
อยู่ๆก็ได้เห็นใครคนหนึ่งสูงใหญ่เดินมาทางขวามือ แกก็ส่งเสียงแมวออกไป แต่น่าแปลกมากที่
สภาพ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ
ที่เสียง
ใส่เป้งเลยนะครับ
ที่ออกไปกลับเป็นเสียงแห้งๆ
หายากนะฮะสำหรับสินค้าตัวนี้ที่ยกกล่องส่วนมากจะมาเป็นตัวธรรมดานะฮะ
พวกนั้นไม่ได้ยินนะ ก็ลองดูอีกทีก็ปรากฏไม่มีเสียงเลยลุงแก้วตกใจมากเอ๊ะทำไม
เลื่อนมาซ้ายมือเป็นเทปนะกอขวานะครับ กด play
แกก็ส่งเสียงแมวออกไปแต่น่าแปลกมากที่ที่เสียง
นะฮะ โทนทุกอย่างปรับได้หมดนะนะครับ
ที่ออกไปกลับเป็นเสียงแห้งๆ
อันนี้อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
พวกนั้นไม่ได้ยินนะ ก็ลองดูอีกทีก็ปรากฏไม่มีเสียงเลยลุงแก้ว
เสียงใสเสียงดีมากนะครับ อ่า เดี๋ยว test ระบบ Auto Reverse ให้นะครับ อ่า สัญลักษณ์มันจะอย่างนี้นะฮะ ยูเทิร์นรอบหนึ่งนะฮะเป็นยูเทิร์นนะฮะ คือ auto reverse นะครับ ก็คือกลับม้วนรอบหนึ่ง ส่วนไปกลับอย่างนี้ก็คือ auto stop นะ เดี๋ยวทดสอบ reverse ก่อนนะครับ สังเกตตรงนี้นะฮะกลับแล้วนะครับ หรือว่ากลับด้วยมือ detect ก็ตัวนี้ นะครับ ถ้า auto stop ให้เลื่อนลงข้างล่างนะฮะ auto stop เลื่อนลงข้างล่างนะครับ อันนี้ stop ปุ๊บนะฮะ ถ้าเลื่อนด้านบนจะ auto reverse หมุนหมดก็จะกลับนะครับ นะฮะม้วนหมดปุ๊บจะกลับสังเกตตรงนี้นะกลับม้วนเองนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับกลับม้วนรอบหนึ่งนะครับ A มา B นะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบ เทปนะครับ ฟังเสียงดูเสียงใสแจ๋วแน่นอนนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ซื้อไปไม่มีผิดหวังนะ
閉じれば夕焼け雲よ。
reverse ด้วยมือก็ตัวนี้นะครับหมุนด้านบน
初めと信じてた。それもひ瞳
เสียงดีมากๆนะครับตัวนี้
閉じれば
ถ่านใช้ได้นะครับถ่านใช้เบอร์ C หกก้อนทดสอบไปเรียบร้อยใช้งานได้ปกตินะครับ รางถ่านสะอาดเอี่ยมนะของใหม่
私は行きたいふるさとへ。幼い日の心のまま妹たち。
โอเคนะก็ซ้ายขวาทุกอย่างเต็มระบบนะสายพานใหม่นะครับ เครื่องใหม่เอี่ยมนะครับ พร้อมกล่องนะครับ จบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ